โอ้ยทำอะไรจ๊ะ จ๋า มาทำเร็ว <laughs> จ้า เออให้ยายทำด้วยเหรอคะ เนี่ยนี่ตัวอะไรอะลูก เอาให้ยายทำ
แก
ลง
มา ทางนี้ทางนี้แต่ทางนี้
ทางนี้เหรอคะ
แก
น้อย ลายลาย เสร็จแล้วค่ะ เอาเหรอ ปีกอีก อันนี้ยายทำใช่ไหมเนี่ย อันนี้ยายทำเหรอคะ ตัวอะไรคะ ผึ้งน้อย
เขียนเลย
เขียนแล้ว
พอเขียน
อ่ะพอเขียนให้หน่อยสิ พอเขียนให้หน่อย เอาจับไม้จับไม้จับทางนี้ดิ จับทางนี้ นี่ค่ะ เอา เฮียดังออก เฮียดังออกเฮียดัง เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ